Crypto Strategy
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาตอบคอมเมนต์นะครับ มีคอมเมนต์ท่านหนึ่งนะครับ ถามเข้ามาว่าเอ่อถ้าเล่น future นะครับ จะใช้เงินลงทุน ขั้นต่ำเท่าไหร่นะครับ หมายถึงเทรดขั้นต่ำหรือยังไงนะครับเอ่อผมก็จะแนะนำอย่างนี้ดีกว่านะครับ ก็ตัว future นะครับ มันจะเป็นการเทรดในลักษณะของสัญญานะครับ ทีนี้เราก็ต้องมาดูว่า สัญญาเนี่ยนะครับหนึ่งสัญญาเนี่ยมันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ต่อมานะครับไอตัว future เนี่ยมันก็จะมีสองลักษณะนะครับของตัว Binance เนาะจะมีเป็น ยู เอส ดี ที Future แล้วก็ Coin Future นะครับ ถ้าเป็น ยู เอส ดี ที Future เนี่ยนะครับสัญญาหนึ่งนะครับเขาก็จะคิดจากตัวราคาเหรียญที่เรา compare ด้วยนะครับก็คือเหรียญข้างหน้าตัว ยู เอส ดี ที นั่นเองนะครับขนาดสัญญาก็คือสมมุติว่ายกตัวอย่างนะ ขนาด หนึ่งสัญญาเนี่ยมีค่าเท่ากับหนึ่ง btc อันนี้สมมุติก่อนนะ เวลาเราซื้อหนึ่งสัญญาเนี่ยมันก็จะเอาราคา btc เนี่ยนะครับมาแล้วก็มาคำนวณว่าหนึ่งสัญญาตอนนั้นเนี่ยมันมีมูลค่าเท่าไหร่นะครับ ฉะนั้นเนี่ยขั้นต่ำเนี่ย มันก็แล้วแต่ราคาของ btc ตอนนั้นด้วยนะครับถ้าหนึ่งสัญญามันเท่ากับหนึ่ง btc เนี่ยแล้ว btc มันราคา สองหมื่น ตอนนั้นหนึ่งสัญญามันก็คือ สองหมื่น นะครับแต่ถ้า btc มันราคา หนึ่งพัน หนึ่งสัญญาตอนนั้นมันก็มีมูลค่าเท่ากับ หนึ่งพัน ยู เอส ดี ที เองอันนี้ก็ แล้วแต่ว่า ราคาตอนนั้น แล้วก็เหรียญนั้นด้วยนะครับว่ามันอยู่ที่ราคาเท่าไหร่นะครับแล้วมันถึงจะคิดได้ว่าขนาดสัญญาเนี่ย มันมี มูลค่าเท่าไหร่นะครับ แล้วก็แต่ละคู่เงินนะครับหรือแต่ละเหรียญเนี่ยก็จะมี contract สัญญาที่ขั้นต่ำไม่เท่ากันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเราก็เลือกไปที่ information ตรงนี้ก็ได้นะครับเราก็เลือกไกด์นะครับ จากนั้นเนี่ยก็เลือกมาที่ลักษณะว่าเราจะใช้ เหรียญในการเป็นการวาง margin หรือว่าจะใช้ ยู เอส ดี ที ในการวาง margin นะครับโอเคผมจะเริ่มจากตัว ยู เอส ดี ที ก่อนนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็มาดูตรง contract นะครับก็คือสัญญานั่นเองนะครับ แล้วก็มาดูในกฎของการเทรดนะครับเทรด trading rule นะครับ อ่ะเขาก็จะบอกอยู่นะครับว่าขั้นต่ำในการเทรดเนี่ยนะครับก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง btc นะครับอันนี้ก็คือเอ่อหนึ่ง contract เนี่ยคือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง btc นะครับแล้วถ้า btc ตอนนั้นเนี่ยมันราคา เอ่อสมมุติว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ละกันนะครับ อ่ะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง btc แล้วถ้า btc มันราคา หมื่นเจ็ดพัน นะ ตอนที่เราเข้าออเดอร์ไปนะครับ คูณ หมื่นเจ็ดพัน เหรียญนะครับ เป็น ยู เอส ดี ที นะ อ่ะ อย่างน้อยๆเนี่ยเราก็ต้องมี margin ในการวางเนี่ย สิบเจ็ด ดอลลาร์นะครับ สิบเจ็ด ยู เอส ดี ที นะครับ แบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับเราก็ต้องมาดูว่าเราใช้ leverage เท่าไหร่นะครับ ถ้าเราใช้ leverage หนึ่งต่อหนึ่ง คือเราก็ต้องใช้เงิน สิบเจ็ด เหรียญในการซื้อนะครับ แต่ถ้าเราใช้ leverage หนึ่งต่อสิบ เราก็ใช้เงิน หนึ่งจุดเจ็ด เหรียญในการซื้อ contract ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง btc นั่นเองนะครับ ทีนี้เราก็จะพอเห็นภาพแล้วนะครับ อันนี้คือ ขนาด ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง btc เป็นหนึ่ง contract นะครับ ใช้เงิน ประมาณ สิบเจ็ด เหรียญ ถ้าราคาเหรียญตอนนั้นอยู่ที่ หมื่นเจ็ดพัน นะครับ แล้วก็ ถ้าสมมุติว่าเราซื้อ contract ขนาด ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง เราก็ต้องใช้เงิน สามสิบสอง เหรียญในการ ซื้อนะครับ แต่ว่า leverage เนี่ยก็คือการทดเงินที่เรามีเนี่ยใช้น้อยลงเท่านั้นเองนะครับ แต่ขนาด contract ก็คือปริมาณการที่เราซื้อนะครับ โอเค อันนี้ก็จะพอบอกได้นะครับว่าขั้นต่ำในการเทรดว่าต้องขนาดสัญญาเท่าไหร่นะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้ก็เขาก็จะมีบอกนะครับ แล้วส่วนของตัว coin ล่ะนะครับ ถ้าเรามาดูในฝั่ง coin future นะครับ ฝั่งนี้นะครับก็คือการใช้ เหรียญในการวาง margin นะครับ ฉะนั้นเนี่ยเวลาเขาเปรียบเทียบเนี่ยเขาก็จะเปรียบเทียบจาก ตัวมูลค่าของ ยู เอส ดี ที หรืออะไรแบบนี้เนาะนะครับ อันนี้มันมีหลายคู่นะ เราก็ต้องดูว่า contract ของ ยู เอส ดี เนี่ยเท่าไหร่นะครับ อย่าง btc ยู เอส ดี เนี่ยนะครับ ซื้อหนึ่ง contract เนี่ยจะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ ไอ้ ศูนย์จุดหนึ่ง ยู เอส ดี นะครับ อ่ะ น่าจะพอเห็นภาพแล้วนะครับ maximum ก็ เอ่อ หนึ่งแสน contract นะครับ contract ละเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับ contract ละเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่ กับราคา btc กับ ยู เอส ดี ตอนนั้นนะครับ อันนี้ก็จะสลับกันนั่นเองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเปิดไปที่ตัวอย่างนะครับ เอาของตัว ยู เอส ดี ที Future ก่อนนะครับ อ่ะ ผมมาที่ btc ยู เอส ดี ที Future นะครับ แล้วก็ใช้ตัว ยู เอส ดี ที เป็นหลักประกันนะครับ อ่ะ พอเรามาดูตรงไซส์เนี่ยนะครับ มันก็คือขนาดสัญญาเนาะ เราจะซื้อได้เนี่ยขั้นต่ำก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง btc นะครับ ก็คือ เอ่อ ขนาด ขนาด เอ่อ contract ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง btc นะครับ ตรงนี้นะครับ ฉะนั้นเนี่ย เอ่อ เงินที่จะใช้ขั้นต่ำนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับ leverage นะครับ แต่ว่าถ้าไม่ใช้ leverage เลยนะครับ เราก็จะใช้เงินประมาณ ถ้าเราซื้อที่ราคานี้นะ จะใช้เงินประมาณหกเก้าเอ้ยหนึ่งหกเก้าหนึ่งสองจุดหกสองแบบนี้ แล้วก็คูณด้วย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ หนึ่ง อ่ะ เงินที่ใช้ก็คือ สิบหกจุดเก้า ประมาณนี้นะครับ แล้วก็คราวนี้ก็อยู่ที่ leverage เรานะครับ ว่าเราใช้ leverage กี่เท่านะครับ ถ้าใช้ leverage เอ่อ สิบ เท่านะครับ เราก็หาร สิบ ไป แบบนี้ก็จะใช้เงินแค่ หนึ่งจุดหก เหรียญ หนึ่งจุดเจ็ด เหรียญประมาณนี้นะครับ ใช้ leverage มากกว่านี้ก็จะหารจำนวนเท่าลดลง เงินจำนวนใช้ เงินจำนวนที่เราใช้ก็ลดลงไปนะครับ แต่ ยิ่งใช้ เอ่อ leverage เยอะ เอ่อ หลักประกันเราน้อย เวลา กราฟมันผันผวนนิดนึง เราก็จะเสียเงินตรงนั้นไปเลยทันทีนะครับ โอเคเนาะ เพราะว่าเราวางเงินหลักประกันไว้น้อย แล้วเราเทรดมูลค่าที่สูงเกินกว่าเงินที่เรามีนั่นเองนะครับ โอเค ก็หวังว่าคนที่ยังงงๆนะครับ เรื่อง leverage เรื่อง contract size นะครับ คืออะไรก็ลองดู ในคลิปก่อนหน้านั้นที่ผมพูดถึง future นะครับ มันจะอธิบายได้ละเอียดกว่า อันนี้คือมาบอกว่าขั้นต่ำมันเท่าไหร่ละกันนะครับ โอเคครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ